สบายดีพี่น้อง พาขิงมาเสริมสวยเด้อพี่น้องเด้อ พานางขิงเพิ่นมาเฮ็ดเล็บ <laughs> มาเสริมสวย แม่หมอนเฮ็ดแล้วแล้วนี่เด้นี่ งามบ่นี่ สีนี่เด้อ สีหมากหวดสุก สีหมากหวดสุกแล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อย ทั้งตีนทั้งมือ 40,000 กีบ ตีนทั้งมือ 40,000 กีบ 80 บาท บ่แพง กันเอง ຮ້ານຢູ່ທາງແບງເດີພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໂຮງງານນິຄອນ ໂຮງງານກ້ອງ ຊ່າງຫວຽດເດີເຮັດໃຫ້ ລາວເຮັດງາມຢູ່ໄດ໋ ລະອຽດລະອໍ ງາມ ສີນີ້ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່? <laughs> ຜູ້ເຮັດກໍງາມງາມ ຜູ້ເຮັດກໍງາມ ສວຍ ຜູ້ເຮັດກໍໄດ້. <laughs> ນີ້ກໍນາງຄິງເພິ່ນຊິຊອຍຜົມເດີພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນຊົງຜົມໃໝ່ ຊິປ່ຽນຊົງຜົມໃໝ່ ຊອຍຜົມ ຖ້າເບິ່ງມັນອອກມາມັນຊິເປັນແບບໃດ ຊອຍຜົມ. ຜົມກໍໜາໄດ໋ ຜົມເພິ່ນຫຼາຍໆໄດ໋ ຜົມນາງຄິງ. ຜົມບໍ່ນິ້ມ ຜົມບໍ່ອ່ອນ ຜົມເພິ່ນ ຕ້ອງມາອົບອາຍນອກອາຍນ້ຳໃຫ້ຜົມອ່ອນເນາະ. ຖ້າເບິ່ງຜົນອອກມາຊິເປັນແບບໃດ ແຄມທາງເດີພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ສຽງລົດ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົດ. ນີ້ກໍກະລາລົດ ກະລາສ້ອມລົດນີ້ ນີ້ກະລາສ້ອມລົດ ໂອ້ ມີແຕ່ລົດພ່ວງ ຕາຢ້ານ ລົດໂຮງງານກ້ອງໄປສົ່ງຄົນງານ ລົດໄປສົ່ງພະນັກງານໂຮງງານກ້ອງ.
ทางนี้ก็ต้องจอดก่อนให้รถโรงงานออกไปเบิดพู้นแหล้วจั่งได้ไปนี่ เปิดไฟ โรงงานกล้อง อันนี้ฮะมีแต่หมาอยู่ในร้านนี่เด้อพี่น้อง ฮู้ฮู้บายก็ได้นี่ 10 กว่าโตหมาแล้ว มีแต่โตใหญ่ๆ แม่นหมดเลย หมานางอันนี้แหละ เจ้าของร้านนี่แหละ หมาเวียดนี่แหละ ลาวเลี้ยงหมา แต่หมาลาวหมดนี่ บายได้หมดคู่โต นี่ บ่ได้ยาก เรื่องคนแท้ๆ แม่นหมดนี่ หมาลาวมีโตใหญ่ๆ มาเบิ่งทรงผม ทรงผมใหม่นางคิง เพิ่นก็เอาแบบให้เบิ่งได้ เพิ่นมา ออกมาจะได้เบิ่งนำกันเด้อ งามบ่หรือแนวใด
Thảo ơi, dạ, gọi gia đình rồi hết. Dạ.
<laughs>
Đi mua được chị không đi nữa à?
Có, mua máy về là mua được
Lấy cái máy về rồi.
Mua được bốn con.
À.
เขาเอิ้นทรงหยังอันนี้ หึ เอิ้นทรงหยัง สอยทรงหยังอันนี้ <laughs> เบิ่งหัน ປິ່ນมาเดินโทรศัพท์อ่ะ เด้ๆ เพิ่นสิเฮ็ดทรงนี่แหละพี่น้อง ทรงผมนะ เพิ่นมักทรงนี้แหละนี่
ยาว ยาว
ใกล้สิแล้วแล้ว ค่ำ เพื่อเฮ็ดเล็บ เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ค่ำ ก็พอจะได้มีเวลา งานเวลามา มาตลาด น้อยนี่คันเด้อพี่น้อง โอ้ยบอกเพิ่นก็คันเพิ่นสิไปบ่แม่แขกเด้อพี่น้อง สบายดีแน่ เออ แม่แขกคนส่วนแม่มอนไปอีกได้พี่น้องเอ้ย ส่วนเดินอีกได้
งานดองงานดองบัว
เออ ไปงานดอง
ลูกเขาช่วย
ไปงานดองอันลูกพอช่วย ว่าซั่น อยู่อันเข้มอยู่ไสก่ออยู่เข้มราชบ่อยู่ไสก่อ ลาเว้าฮะ นี่แหละของขายเพิ่น จักเต็งสิซื้อหยังวะข้าวเปียกโต๊ะทงเท่าไหร่เฮ้ย ซาว เอา มีบ่อันนั้นพริกเกี๊ยวพริกถอกพริกไทยมีบ่ในนี่นะ
แล้ว
เออ เอาจัดให้ เอาข้าวเปียกทงหนึ่งแล้วก็กระเทียมเจียว หอมเจียวพริกไทย ไข่เป็ด
แม่มือใส่ผักพาน ปั่นผักบัว
จะซื้อมาไว้ต้มข้าวเปียกกิน
เปียกเลย
เออ ข้าวเปียก กระเทียมเจียวหอมเจียว พริกเจียว มาพริกอะไรเพชรพริกไทยมีพริกไทยพร้อม จัดให้ เออ
เจียมเจียวข้าวบัวเจียว
เออผักบัวเจียวเอาแล้วนะ ข้าวเปียกต้องใส่มันจะหอม
เจียมเจียวก็เอาบ่เฮ้ย
กระเทียมเจียวก็เอา นี่เพิ่นขายอันนี้เออมังคุด เนี่ย
เจียว
<laughs> เอามาจะใส่ลำไยนะบ่ จะไปซื้อมาแต่พุ่น
มาแต่ไทยเฮ้ยพักบัวไอ้พักเติมก็เอาบ่
เออเอาบักเสริม5,000โลเท่าไรจะขายลำไย
30 มาเกี้ยงเช้าหามาทุบูซื้อไปกินดีกว่ามาทุบูเคยปลูกเองได้
แซ่บบ่ซิมได้บ่
ได้
ติดให้คอยโลหนึ่ง
เอาเลย
30,000 60 บาทพี่น้อง ลำไย ถั่วพูบ่มีแนวกินกับ เอาดอก ซอยหมากนี่แหละ โลหนึ่ง เอา 5,000 เด้อ หอมรวมค่ะ
หอมบัวใช่บ่เอาบ่
บ่ หอมบัวจังมีอยู่ บ่ ไหลรวม เขาเด้อ
บอกแม่หมอนไปลงไปเด้อ เพิ่นว่า ข่าวในข่าวเขาได้แน่ว่ะ
เออ แต่งก็สิบอกอยู่ดอก ว่าเพิ่นสิไปหรือบ่ สิบอกอยู่ ฮะ 45 45 บ่มีอยู่
เอาพริกดิบ
เอา
ซื้อใน 10,000
45,000 ซอยแม่แขกพี่น้อง
ขอบใจเด้อ
ซอยแม่สังวาลย์ 30,000 เอา ซอยแม่สังวาลย์ มีแต่คนบ้านเดียวกันพี่น้อง
โอ้ย คนบ้านบ้านเดียวกัน
เถิงโลอยู่บ่เนี่ย คือว่าเบาแท้
โอ้ย เงินไปร้อย
เบิ่ง คือเบิ่งบ่ เออ ซื้อเพิ่น แล้วแล้ว นางคิงเฮ็ดแล้วล่ะ เบิ่งทรงผมเป็นข้างเป็นหยังมาด้วย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทางหน้า เออ เบิ่งทางนี้เด้อพี่น้อง ทรงผมเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ ไป ไปขี่รถมาพี่ ไป ไข่เป็ด ห้าหน่วย 20,000 มาสิซอย ซื้อไข่เป็ด ซอยน้องสาวคนงาม ยามมื้อเช้าเพิ่นไปขายตลาดเช้า ยามมื้อแลงเพิ่นก็มาขายอยู่นี่ เอ้า ห้าหน่วย 20,000 กีบ 40 บาท
ขอบใจหลาย
ไป ไป เมือเอาใส่กระต่ารถ เมือ กล้องมันจะเป็นแบบนั้นขาว เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ เออ เดี๋ยวไปเน่แบบนี้ ลาพี่ลาน้องเลยเด้อ พานางคิงมาเสริมสวย โอเค บาย